Chunky Burger ร้านเบอร์เกอร์รูปแบบ Everything Homemade ใจกลางสุขุมวิท ยี่สิบสาม ที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูสุด create จับเอาวัตถุดิบอาหารล้ำค่าของไทย มาผสมผสานกับเบอร์เกอร์ฝรั่ง เช่น เบอร์เกอร์ไก่ไข่เค็ม เบอร์เกอร์ซอสมะขาม Classic Burger Daddy Burger และ Wife Burger ที่พร้อมจะลบภาพจำของเบอร์เกอร์ว่าเป็นอาหาร junk food ให้กลายเป็นเมนูอาหารสุขภาพที่มีรสชาติจัดจ้าน ไอเดียดีสุดสร้างสรรค์ จนคุณผู้ชมอยากจะลิ้มลองกันเลยทีเดียว
ยินดีต้อนรับ Chunky Burger และก็คุณเบลครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
คุณเบล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามคำถามเกี่ยวกับร้านอาหารเลยนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ
เดี๋ยว
ยี่สิบหก ครับ
ยี่สิบหก
ชมพู่
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาจะได้เรียกเขาว่าน้องหรือพี่
อ๋อ ขอขอขอถาม
คุณ
หลานก็ได้ครับเรียกหลานก็ได้ครับ
เกี่ยวกับร้านอาหารค่ะ
เรียกอะไรนะ
หลาน
โอ
ละโอ๊ย้
โอ้เบลอยู่เป็นอย่างนี้อยู่กับพี่ได้เว้ย
อ่าไหนอธิบายป้าที่รู้ก็คืออะไรบ้างบนโต๊ะ
เดี๋ยวดิอย่าไปยอมรับดิ
อะไรบ้างเนี่ยจุดเด่นของคุณ
คือเบอร์เกอร์ของที่ร้านเราเป็นเบอร์เกอร์ที่ homemade ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกอย่างเราทำเองหมดเลย
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ขนมปังซอส
ขนมปัง
มายองเนสซอสมะเขือเทศ
อืม
ว่าง่ายว่าเราทำเองทุกอย่าง และที่สำคัญเราใช้วัตถุดิบในประเทศ เก้าสิบ
อืม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ในการทำ
อืม
อ๋อแล้วที่แตกต่างกับร้านเบอร์เกอร์ร้านอื่นล่ะคะคุณเบล
เออ
เราพอเราใช้ local แล้วใช่ไหมครับ ทุกอย่างแล้วเราทำเองแล้ว มันจะมีบางอย่างที่เราเอาจุดเด่นประจำจังหวัดมาทำ
อร่อย
เช่นตัวซีซ่าสลัดอะครับ
เออเฮ้ย
นี่
ปกติเขาจะใช้แองโชวีทำใช่ไหมครับ
นี่อร่อย ใช่
ค่ะ
แองโชวี
แต่ของร้านเบลจะใช้ปลาอินทรีเค็มของสงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิด
อายา
เฮ้ย ไอที่ลอยๆข้างบนเนี่ยนะ
เอามาทำ ไม่ใช่ครับอันที่โรยๆข้างบนเนี่ยเป็นเบคอน
ปลาเค็มกะ
crumble ครับ
อ๋อ แต่ว่าส่วนผสมข้างในปกติจะใช้แอง
เฮ้ย
ใช่
โชวีแต่เขาใช้ไอ้นี่ความหอมอย่างอื่นเข้าไป
อันนี้อร่อย
ทาทา
โอ้โอ้โอ้
แล้วน้ำซอสน้ำซอสอะไรมันอร่อยวะ
ใช่ มันเป็นซอสซีซ่าครับ แต่เราไม่ใช้แองโชวีเราก็ใช้ปลาอินทรีเค็มใส่เข้าไปแทน
อืม ดี
แล้ว
มี onion ring ด้วย
มี onion ring ตัวที่เด่นของ
อืม
onion ring คือตัวซอสมะเขือเทศอะครับ
นี่เหรอ
หอมอ่ะ
อันนั้นนะคือเราทำเองใช่
นี่เหรอ
แล้วเราก็ใส่ความเป็นไทยเข้าไปในตัวซอสด้วย
อร่อยอ่ะ
นึกออกไหมครับ
เฮ้ยลองดิลองลองลองพี่ชอบมาก
อืม
onion ring เนี่ยตอนเด็กกินประจำเลย
แล้วมีอะไรอีกคะบนโต๊ะ
แล้วก็ตัวที่ลูกค้าชอบมากที่สุดก็คือเบอร์เกอร์ไก่ซอสไข่เค็ม
อัน
อันไหน
มัน
ไหนครับ
เอ่ย
ใช่ครับ ตัวนั้นเป็นซอสไข่เค็มใส่
เบอร์เกอร์ไก่ ซอสไข่เค็ม
ใส่ไข่เค็มไชยาแล้วก็ชีสลงไปในนั้น เป็นไก่ทอด
อัน อันนี้เป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราทำเองคิดเองหมดเลย
แสดงว่าแสดงว่าคนอเมริกันเจ้าของเจ้าของผู้ปรับกำเนิดแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าที่เมืองไทยเนี่ย
เขาคงเคือง
มีมีเบอร์เกอร์ไข่เค็ม
ใช่ใช่
เป็นไงอร่อยไหม
อืม
อร่อยมากพี่
เนอะอันนี้ดีอ่ะ
รสชาติดีเลยแล้วคนไทยชอบคนไทยบางทีแบบรู้สึกว่ากินอาหารทางฝั่งยุโรปแล้วไม่ถนัดแต่อันนี้เป็นยังไงป้ายเป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
เขาเรียกว่าเหมือนผสมผสานพี่ผู้
อืม
กินอาหารฝรั่งที่มีความเป็นไทย
อืม
อืม
ใช่
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยนี่สปาเกตตี้ใส่อะไรอะคุณอร่อยมาก
สปาเกตตี้ตัวนั้นเป็นพริกผัดพริกแห้งเบคอนกระเทียมครับ
ตอนนี้
แต่เราใส่ใบโหระพา
อร่อยเหรอ
ให้มัน
อืม อร่อยมากพี่
มีกลิ่นอายความเป็นไทย
อืม
น้องเบลทำอะไรอยู่คะนอกจากจะเปิดร้าน
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับหมายความว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าทำอะไรอยู่
บนบนกระทะบนกระทะ
มาบนบน
ได้ได้
พี่ครูอุ้ย
พี่ทำผมเขิน
ทำอะไรครับบนกระทะเนี่ย
โอ๊ย
อันนี้เป็นกำลังย่างเนื้อครับ
กำลังย่างเนื้อแล้วนี่
ใช่ เนื้อที่ของเราก็เป็นเนื้อไทย
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นำเข้า แต่ว่าเป็นเนื้อไทยที่เกรดดี แล้วก็เป็นฟาร์มที่เราคัดมาแล้ว
แล้วก็ปรุงรสเอง
นี่
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ ชื่อร้าน Chunky Burger ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจุดเด่นคือแน่นอนอะไฮไลท์ก็เป็นเบอร์เกอร์
อืม
พี่กินนี่ไม่กินเนื้อ พี่ชมพู่ก็ไม่กินเนื้อ ใช่ไหมไฟฟ้ากินป่ะ กินเนื้อได้
อันนี้เลยครับ
อันนั้นคือเนื้อนะ
ใช่
อันนี้คือหมูไก่มาขอลองชิมหน่อยอยากรู้ว่าเป็นไข่เค็มเป็นยังไง
ไก่ครับ
อันนั้นไข่เค็มยาใช่ไหม
เออ
อันนั้นเมนูมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ตัวนี้เป็น Wife Burger ครับ มันคือภรรยาของตัว
Wife
Chunky ตัวนั้นนะครับ
นี่ชังกี้
อืม
ใช่ มันเป็นเหมือนผู้หญิงเผ็ดร้อน เป็นผู้หญิงแซ่บ
อันนี้ husband อันนั้น wife เหรอ
มันจะมี Chunky มัน Chunky ก็คือสามี Wife คือภรรยา
ค่ะ
และ The Daddy ก็คือพ่อตา
เพราะตาโอ
เฮ้ย
อื้ ม
ใช่
อันนี้อร่อยชมพู่ชิมไหม
อันนี้หนูชิมอันนี้หนูชิมอันนี้คือซอสเอ่อ
อันนี้อร่อยอะไร
มะขามครับ
ซอสมะขามใช่ไหมคะ
อันไหนที่เราทำเป็นแบบไทยแล้ว ซอสมะขามเราก็จะต้องไทยจริงๆ มีเครื่องเทศที่เป็นไทย คนไทยโบราณใส่ยังไงเราก็จะใส่อย่างนั้น
เราเปลี่ยนจากชื่อนี้
อืม
White Burger เป็น White Bell ได้ไหมคะ
<laughs> ต้องเติม S ด้วยครับถ้าอย่างนั้น
ต้องเติม S ด้วยอุ้ยร้านอยู่ไหนคะร้าน
ร้านอยู่สุขุมวิทยี่สิบสามครับ
เอาอยู่นี่เองเหรอ
ใช่ใช่ครับ อยู่ข้างหลังนี้เลยครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงปิด สี่ทุ่มครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะมี night life เป็นค็อกเทลบาร์
ได้ไหมล่ะได้ไหมนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
หยุดวันไหนบ้างเอ่ย
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
ดูหน้าชมพู่ดูหน้าชมพู่นี่นี่นี่ดูดิวันนี้มาซะสวยอะดูดิดูดิดูดิ
คุณ
เข้าไปดูนะครับใน
มัน
มีทิช
ใน
ใหญ่
ชู่ไหม
Facebook
อะ
อ่ะ
Facebook Chunky ไอ จี Chunky S ยี่สิบสาม ก็ย่อมาจากซอยยี่สิบสาม ใช่ไหม Delivery มีป่ะ
ใช่ครับ Delivery ได้ทาง ไลน์ แมน ครับ
ก็สั่งทาง ไลน์ แมน ได้
ใช่
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นคนที่ชอบเบอร์เกอร์อยู่แล้วเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์หมูเนี่ยแต่ไม่เคยกินเบอร์เกอร์ไก่ที่เป็นไส้ไข่เค็มไชยาและนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทานตอนแรกก็ลังเลว่าจะอร่อยไหมจะต้องโกหกไหมไปเลยชมพู่
อืม เอออร่อยมากแต่จะบอกคุณผู้ชมขอโทษทีคำใหญ่จริงๆแล้วเมื่อกี้อาจจะมีเลอะเทอะแต่ว่าซอสมะขามคืออร่อยมาก
ดีเหรอดีเหรอ
กินแต่ซอสได้ป่ะ
กินดีมากเลยค่ะโอ้โห
โอ้อร่อยมาก
อุ้ยคุณปากคุณ <laughs> โอ๊ยแต่ต้องโทรต้องโทรจองอ่ะขอเบอร์อีกทีได้ไหมคะ
อืม
ถ้าเป็นเบอร์ร้านนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เจ็ดสี่สอง สี่ศูนย์เก้าสี่ครับ
แล้วเบอร์เบลล่ะคะ
เบอร์เบลต้องหลังไมค์ครับ
อืม อ่ะอ่ะฝ้ายฝ้ายรับของฝ้ายก่อนดีกว่าขอบคุณเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ด้วยนะเรามีรูปสวยๆนะคะจากโซดาปรินติ้งค่ะ
โอ้ย
อ่ะ
อุ้ย ของเขาเหรอ
อ๋อเออมันไม่ต้องเอียง
อุ้ย ขอบ
ไปไปหันมาเอาหน่อยดิ
โอ้ยพี่ให้หันเยอะดิ
อ่ะ
เอาไว้ขอบคุณนะคะ อุ้ยตาย
นี่สวยมาก
ใครอยากได้นะครับโซดาพรินติ้ง
จริง
ดอท คอม นะครับผมชิ้นเดียว
ฉันดูมีค่า
ในโลกใบนี้ แอท โซดาพรินติ้ง และดอกไม้
เฮ้ยได้ดอกด้วยอ่ะ เอาวางตังก่อน
อ่ะอ่ะใจเย็นๆเฮ้ยไม่ต้องเอียงดิไม่ต้องเอียงมาถือให้อ่ะ
อ่ะอ่ะวางไว้แล้วก็ดอกไม้สวยๆจากกิฟต์ฟลาเวอร์ค่
ขอบคุณค่
แล้วดูดอกปุยฝ้าย
ะ
ะ
นะ
วิน่ารักจังเลย
น่ารักมากๆสนใจเข้าไปที่แอดฟลาเวอร์ได้นะคะเชฟค่ะเสร็จแล้วยกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
สวยสวยสวย
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้ไปเสิร์ฟเสิร์ฟเลยเสิร์ฟคนนู้นเสิร์ฟคนนู้น
เสิร์ฟให้ฝ้าย
ขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟให้สาวโสด
ต้องป้อนไหมครับ
เออป้อนได้ไหมคะ
น่าจะกินยากครับ
เราต่างกันไม่กี่ปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณรู้สึกเริ่มรำคาญเหมือนผมนะฮะขอลารายการตอนนี้ดีกว่าขอบคุณมากคุณเบล
เฮ้ย
ครับขอบคุณมาก
อยู่แค่
เบลขอบคุณนะ
ครับ
นี้เอง
คะ
ครับ
ปุยฝ้ายหายเร็วๆนะ
ค่ะพี่
คุยกับพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่มันจะไม่ร้อน แต่แต่ยังงาบไม่ไหวอะสั่งนะ
แซ่บกันต่อวันจันทร์กันแล้วกันครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีด้วยค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เฮ้ยนี่ดีมากอ่ะ
ขออนุญาตชิมต่ออร่อยมาก
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บ Show
โอ้โหโอ้ย ถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไง รีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs> วู้ฮู้